คิดจะฉีดปากต้อง Rampada clinic เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวีนะคะ มาฉีดฟิลเลอร์ปากค่ะ ฉีดแล้วไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากๆ แล้วก็ในระหว่างการฉีดอะค่ะ คุณหมอก็จะคอยอธิบายเราว่าตอนนี้ฉีดไปถึงไหนแล้ว แล้วก็มีการให้เราดูกระจกว่าโอเค อันนี้เราพอใจตรงไหนไหม หรืออยากให้คุณหมอปรับตรงไหนไหมอะค่ะวีไว้วางใจคุณหมอลำพาค่ะ 9 ปีที่แล้วตั้งแต่มากับคุณแม่อะค่ะ เรื่องตั้งแต่มีปัญหาผิวใหม่ๆ หรือว่าแบบต้องการที่จะรักษาสิวอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอลำพาก็คือให้คำแนะนำที่ดี แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณหมอลำพาก็เป็นที่ไว้วางใจของวีกับคุณแม่มาตลอด 9 ปีอะค่ะ การฉีดปากหรือว่าการทำหน้าต่างๆค่ะ มันเป็นเหมือนการดูแลตัวเองเสริมความมั่นใจให้กับคุณผู้หญิงทุกคนนะคะวีรู้สึกว่าการฉีดปากจะไม่อันตรายเลยค่ะ ถ้าเราเลือกคลินิกหรือว่าคุณหมออะค่ะ ที่มีมาตรฐานแล้วก็ไว้วางใจได้ค่ะ
เติมความมั่นใจกับ KYSSE ได้ที่คลินิกที่มีสัญลักษณ์นี้